ทำแล้วด้วยดี
ได้กระทำแล้วด้วยดี
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
ขอผลบุญนี้
ขอผลบุญนี้
จงเป็นปัจจัย
จงเป็นปัจจัย
ส่งผลให้
ส่งผลให้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้เข้าถึง
ได้เข้าถึง
ซึ่งธรรมอันเลิศ
ซึ่งธรรมอันเลิศ
สติอันเลิศ
สติอันเลิศ
สมาธิอันเลิศ
สมาธิอันเลิศ
ทรัพย์อันเลิศ
ทรัพย์อันเลิศ
สุขภาพอันเลิศ
สุขภาพอันเลิศ
อายุอันเลิศ
อายุอันเลิศ
ปัญญาอันประเสริฐ
ปัญญาอันประเสริฐ
จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
ในชาติปัจจุบันนี้เถิด
ในชาติปัจจุบันนี้เถิด
ตั้งใจรับพร ภวะตุสัพพมังคลังขอสัพพระมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเราเทพยดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสทีพระวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ ธรรมรักษาลูกให้เจริญธรรมมีสติปัญญาตั้งมั่นรู้เท่าธรรมธรรมะของพระพุทธเจ้าทุกคน กราบลาพระอรหังสัมมา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ กราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆั งนามามิ กราบ
ก่อนเข้าพรรษากูให้ธรรมเป็นเครื่องอยู่คืออะไร
สัพเพธัมมาอนัตตาติ
ฮะ
สัพเพธัมมาอนัตตาติ
อะไร
ไม่มีตัวตน
หูมันดับ ว่าใหม่ดิ
สัพเพธัมมาอนัตตาติ ไม่มีตัวตน
ต้องมีสติรู้สภาพธรรมที่ปรากฏสพเพธัมมาอนัตตาสพเพธัมมาทุกขาสพเพธัมมาอนิจจา ธรรมทั้งหลายไม่มีตัวตนไม่เที่ยงเป็นทุกข์ ธรรมทั้งหลายไม่มีตัวตนไม่เที่ยงเป็นทุกข์ แล้วเราก็จะได้ไม่ต้องไปอยู่ในอำนาจการครอบงำมากนะ เอาไปพักลูก
ค่ะขอเรียนเชิญทุกท่านกราบในความเมตตาขององค์ครูบาอาจารย์ค่ะ กราบ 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 ค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะก็ให้ทุกท่านได้พักผ่อนอาบน้ำอาบท่านะคะสำหรับท่านที่ยังไม่ได้รับศีลแปดนะคะจะมีการรับศีลแปดในเวลา 18 นาฬิกาตรงค่ะหลังจากนั้นนะคะในเวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีก็จะเป็นการเจริญพุทธมนต์เย็นค่ะและต่อด้วยการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกค่ะก็ นี้ก็จะเป็นกำหนดการในค่ำคืนนี้นะคะ ค่ะสำหรับในวันพรุ่งนี้นะคะในช่วงเช้า ก็จะเป็นการเจริญพระพุทธมนต์เช้านะคะในเวลา 4:30 นะคะระฆังตี 4:00 นะคะแล้วก็ 4:30 เข้าสู่ศาลาปฏิบัติธรรมเพื่อที่จะเจริญพระพุทธมนต์เช้าหลังจากนั้นก็ร่วมกันเป็นฝ่ายสาธารณประโยชน์ในการทำความสะอาดโดยรอบ วัดนะคะรอบบริเวณวัด แล้วก็ใส่บาตรครูบาอาจารย์หลังจากนั้นก็รับประทานอาหารและเข้าสู่ศาลาในเวลา 9 นาฬิกาค่ะซึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะก็จะเป็นวันที่เราจะมีพิธีสวดมาติกาบังสุกุลค่ะสำหรับท่านที่พาคุณแม่มานะคะก็สามารถที่จะไปซื้อชุดที่จะเข้าพิธีนะคะในการที่จะทำบังสุกุลเป็นบังสุกุลตายติดต่อได้ที่เต็นท์สีขาวด้านหน้าศาลาค่ะแล้วก็เตรียมขวดน้ำ1ขวดด้วยนะคะเพื่อที่จะมา เจริญมนต์แล้วก็ทำน้ำมนต์นะคะให้กับแม่ของเราได้ดื่มด้วยนะคะ หลังจากนั้นหลังจากเสร็จพิธีแล้วนะคะก็จะถวายภัตตาหารเพลแด่คณะพระภิกษุสงฆ์ในเวลา 11 นาฬิกา และ 13 นาฬิการ่วมรับประทานอาหารร่วมกันนะคะที่โรงครัวหลังจากรับประทานอาหาร